สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาวาดรูปนะคะ นี่ แอปนี้เพิ่งโหลดมาเลยนะ ที่แรกอยู่ใน iPad คราวนี้มาเล่นในโทรศัพท์ค่ะ เดี๋ยวเรามาวาดกันเลยดีกว่า เริ่มจากรูปแรกเลยนะคะ ค่ะ เริ่มวาดรูปแรกเลยนะคะ คือรูปหัวใจ โอเค โอเค มีสีอะไรครบแล้ว รูปแรกเป็นรูปหัวใจง่ายๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาลงสี ลงสีหนูจะใช้ปากกานี้ อันนี้หนูวาดในโทรศัพท์นะคะ หนูวาดในแอปในโทรศัพท์ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปหนูจะบอกนะคะว่า แอปนี้เนี่ยชื่อแอปอะไร หนูก็จะวาดระบายสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะหนูวาดรูประบายสีไม่ค่อยเก่ง แต่หนูก็ชอบวาดนะคะ ชิบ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 โอเคเรียบร้อย ต่อไปก็ใช้อันนี้แล้วเราก็ใช้เป็นสีขาวนะคะ จึ๊บ เสร็จแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาภาพต่อไปกันเลยดีกว่า เอาเป็นภาพ ภาพอะไรดีนะ ภาพหัวน้องหมาแล้วกัน หนูชอบหมาเพราะตุ๊กตาตัวโปรดของหนูคือตัวหมา อุ๊ย ตอนนี้ยังเป็นสีขาวอยู่ เอาสีดำก่อน ชื่อ หนูว่าไม่ค่อยสวยนะ แต่ไม่ชอบขอโทษด้วยนะคะ ในโทรศัพท์หนูว่าไม่ค่อยถนัดอะ เพราะมันเครื่องเล็กโทรศัพท์หนู โอเค เก็บ เจ็บ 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 <laughs> ได้แค่นี้ โอเค เอารูปต่อไปดีกว่า เอาเป็นรูปอะไรดีอะคะ ง่ายๆ งั้นเอาเป็นรูปดอกไม้นะ ชุบ ดอกไม้ค่อยง่ายหน่อย โอเค ได้แล้วรูปดอกไม้ เริ่มจากสีแรกเลย สีเหลือง ผิด เราต้องใช้เป็น marker อันนี้ แอปนี้นะคะ โหลดง่ายใช้ง่ายมากเลย ต่อไปเป็นสีชมพู หรือว่าสีเขียวดิ สีฟ้านี่ดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ลบก่อน ต่อไปหนูจะระบายเป็นสีดำ และหนูจะวาดท้องฟ้า หนูจะวาดเป็นแนวนอนนะคะ เริ่มแรกเอาผ้าแผ่นเล็กก่อน แล้วก็ระบายสีดำไปเลย อ้าว โทรศัพท์หนูเครื่องเล็กหน้าจอแตกเยอะแล้วก็ฝืดด้วย โอเค แล้วก็ระบายทับไปอีกรอบนึง มันจะได้ดำมืดเลย อันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนดีกว่า โทรศัพท์หนูเล็กหนูก็จะระบายไวหน่อยนะ เพราะโทรศัพท์หนูเครื่องเล็กระบายง่าย เหมือนกับระบายทับแผ่นแบบนี้หนูจะระบายไวเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเล็ก แค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว โอเคเรียบร้อย แล้วคราวนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกัน ด้วยการวาดเป็นดวงดาวสีขาว เราจะใช้ สีขาวนี้ แล้วก็เอาเป็นปากกาอันนี้นะคะ มันจะมีเม็ดเล็กๆสีขาวแบบนี้ โอเคได้แล้ว ต่อไปเราก็จะใช้เป็นสีเหลือง นี่ แล้วเราก็วาดดวงจันทร์ลงไป ชึบ เรียบร้อย เอาพระจันทร์เต็มดวงดีกว่า พระจันทร์ไม่กลมเลย วาดผิดวิธีอ่ะ ต้องลบหมดเลย ที่จริงเราต้องวาดพระอาทิตย์ก่อน เสียดายจุง เอาใหม่ก็ได้ไหม โอเค แล้วก็ลงสีนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็ระบายสีดำ เสียงมันก็จะฝุดฝุดฝุดหน่อยนะคะ เพื่อหนูระบายแรง ตรงนี้ก็ต้องระวัง อย่าให้เข้าไปในดวงจันทร์ งั้นเราก็ระบายให้มันเป็นวงกลมระบายทับเลย โอเค แล้วก็ระบายอีกรอบจะได้ดำมืดเลย
เขียนหนังสือบ้างไหมอ่ะ อ่า เขียนหนังสือตัดสองเอาหน้าสองหน้าไป อ่า ต้องให้เขียนไว้
โอเคเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้สีขาวมาจุดจุดจุด จุดเยอะๆไปเลย
ไปไปตัดไฟไป ตัดกับไฟมั่ง
ตรงที่เป็นเส้นนี่เป็นดาวตกนะคะ
ตัดไฟก็จะเปิดช่วย
ไม่เอาดีกว่า
ตัดไฟเลยสักหน้านะ เขียนตัวช่วย เขียนอะไร เขียนไปโรงเรียนมันได้เขียนกันอยู่
โอเคได้แล้ว เสร็จแล้วนะคะตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวเราจะจุดดาวให้เต็มเลย
ว่าแล้ว เดี๋ยวเวลา นี่ วันมาเรียนเก่งแล้วมึง
โอเคค่ะเสร็จแล้วนี่เป็นตอนกลางคืนแล้วนะคะ โอเคค่ะมาเดี๋ยวเรามาระบายสีนี้ซ้ำดีกว่านะคะ สีเหลืองได้สวยๆเนาะ โอเคพระจันทร์เต็มดวงเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ เดี๋ยวค่ะ อย่าลืมนะคะ ตามที่บอกใช่ไหมว่าเราเนี่ยจะบอกว่าแอปนี้ชื่อแอปอะไรนะคะ แอปนี้เนี่ยชื่อแอป charcaol นะ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ให้ในนี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ